ไม่เคยเห็นการเอาตัวรอดบนเกาะร้างที่สนุกขนาดนี้มาก่อน ผู้ชายคนนี้ใช้แค่เครื่องมือที่ง่ายที่สุด ไม่เพียงแต่จับปลาฮิแลนซินที่อ้วนท้วน ยังได้กินอาหารทะเลสดใหม่ชุ่มฉ่ำ มีปูใหญ่เนื้อนุ่มหอมกรุ่น กุ้งมังกรแม่เนื้อแน่นเด้งดึง เนื้อหอยสังที่เหนียวนุ่ม ดูแล้วน้ำลายไหลไม่หยุด ไม่มีทางรู้เลยว่าความหิวโหยสามวันเก้าครั้งเป็นยังไง โรเซนผู้รักอิสระไม่อยากถูกกักขังในเมืองที่เต็มไปด้วยรถราและความวุ่นวาย จึงตัดสินใจใช้เงินทั้งหมดซื้อเกาะร้างแห่งหนึ่งในอินโดนีเซีย พร้อมกับอุปกรณ์ถ่ายทำและเอาตัวรอดเพียงไม่กี่ชิ้น เขาตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตอยู่คนเดียวอย่างเด็ดเดี่ยว เป็นที่รู้กันดีว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างคือแหล่งน้ำจืด โชคดีที่บนเกาะมีต้นมะพร้าวอยู่มาก โรเซนใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบลำต้นแล้วถีบออก ใช้มือทั้งสองข้างกอดแล้วดึงเข้าหาตัว ใช้แรงต้านและแรงเสียดทานปีนขึ้นไปบนยอดแกว่งมีดกพร้าแล้วเก็บมะพร้าวได้อย่างง่ายดาย ว้าว yes มีมะพร้าวที่อุดมด้วยสารอาหารและมีจำนวนมากเหล่านี้ เขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการหาน้ำจืดอีกต่อไปแล้ว จากนั้นโรเซนเริ่มสร้างที่พักอาศัย ฟันไม้ด้วยความรวดเร็ว ตัดกิ่งไม้ที่มีขนาดและรูปร่างเหมาะสม ปักมันลงบนพื้นเพื่อเป็นเสาหลัก จากนั้นวางคานไม้ด้านบน ใช้เปลือกไม้แทนเชือกมัดให้แน่น สำหรับการปูหลังคา ใช้ใบมะพร้าวที่หาได้ทั่วไป แต่การเก็บเกี่ยวมันยากกว่าที่โรเซนคิดไว้ การดึงมันออกค่อนข้างยาก ถ้าใช้มีดตัดตรงๆก็จะเหนื่อยหน่อย สรุปคือใช้เวลาหลายนาที แต่ก็เก็บใบไม้มาได้พอสมควร ใช้บางส่วนมุงหลังคา อีกส่วนปูพื้นทำเป็นเตียง พักผ่อนสักครู่ เขากำลังจะไปหาอาหาร บนเกาะมีพื้นที่ป่าชายเลนขนาดใหญ่ โรเซนอยากลองดูว่าจะจับปูม้าได้ไหม เดินเท้าเปล่า ลุยไปในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยรากไม้ มันค่อนข้างอันตราย แต่เพื่อให้ท้องอิ่ม เขาจึงต้องเดินหน้าต่อไประหว่างเดินปูม้าตัวหนึ่งเผยตัวออกมา ท่าทางที่ดูดุร้ายแม้จะน่ากลัว แต่โรเซนกลับไม่พอใจ เพราะมันยังตัวเล็กไป ต้องรอให้มันโตอีกสักสองสามเดือน เขาจึงเลือกขุดรูที่ใหญ่กว่า ในไม่ช้าเขาก็ได้ปูม้าตัวใหญ่ที่ถูกใจ ดูเหมือนจะหนักประมาณครึ่งกิโล จากนั้นก็ทำตามวิธีเดิม ยังเจอตัวเล็กอีกตัวจากรูอื่น โดนจับแล้วยังดุอีก กางก้ามออกทำท่าทีว่าไม่ยอมง่าย ฮ่าฮ่าไม่รู้เลยว่าตัวเองกลายเป็นอาหารของคนอื่นไปแล้ว จับปูทะเลตัวใหญ่สองตัวได้สำเร็จน้ำหนักครึ่งกิโลว่า โรเซนก็พอใจมาก ออกจากป่าชายเลน ไปที่ชายทะเลล้างโคลนออกให้สะอาดแล้ววางไว้บนพื้นหญ้า พร้อมเสมอที่จะลงหม้อไปหาไม้แห้งใกล้ๆ หาเอามะพร้าวที่สุกเกินไปสักสองสามลูก วางมะพร้าวเป็นวงกลมเพื่อกันลม โรเซนไม่หยุดหย่อนในการหยิบแท่งจุดไฟออกมา จุดไฟขึ้นมา รอจนเปลวไฟใกล้จะดับเขาก็สามารถจัดการกับปูสองตัวนั้นได้ จากนั้นนำไปวางบนเตาถ่านให้สุกช้าๆ เวลาผ่านไปสิบห้า นาที ปูทะเลสุกทั่วทั้งด้านในและด้านนอก เนื้อก้ามปูที่เต็มคำถูกส่งเข้าปาก เคี้ยวไม่กี่คำก็ถึงกับร้องโอ้พระเจ้า ความอร่อยนั้นแทบจะบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ โรเซนกินอย่างอร็ดอร่อยคำโตๆ โดยไม่สนใจแฟนๆที่อยู่หน้าจอเลย ความอยากอาหารมาก กินปูเสร็จแล้วร่างกายก็กลับมามีชีวิตชีวาทันที ถึงเวลาที่จะต้องระบายพลังงานส่วนเกิน โรเซนเอาไม้ไผ่ที่เก็บมาได้ไปค้ำไว้ระหว่างกิ่งไม้สองกิ่ง ใช้ดึงข้อเป็นการออกกำลังกายหลังอาหาร พอเหนื่อยก็ขึ้นไปนั่งชมวิวทะเล วิธีนี้แหละ พลังงานที่ได้รับมาก็หมดไปอย่างรวดเร็ว เขากำลังจะออกไปหาอาหารใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้เป้าหมายของโรเซนคือทะเล บนโขดหินใต้ทะเลมีเม่นทะเลกระจายอยู่ทั่วไป เขาไม่สนใจสิ่งเล็กๆเหล่านี้ เพราะแค่ขยับไปอีกนิดเดียว เขาก็เห็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ ตัวหนึ่ง นี่แหละคือของอร่อยที่หาได้ยาก โรเซนโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ เปลี่ยนอุปกรณ์ดำน้ำแล้ว ดำลงไปอีกครั้ง จับหนวดไว้สองสามครั้งก็สามารถควบคุมมันได้ ถึงจะเทียบกับกุ้ง ล็อบสเตอร์ ในร้านอาหารห้าดาวไม่ได้ แต่ก็มากพอที่จะทำให้เขากินอย่างสบายใจ โรเซนอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น โชว์ผลงานของตัวเองให้กล้องดูอย่างบ้าคลั่ง หาชายหาดสักแห่ง ก่อกองไฟขึ้นมา ไฟหมดแล้ว ใส่กุ้งลงไปใช้ความร้อนจากถ่านย่าง ระหว่างรอเขาทำซอสพิเศษ ในเปลือกมะพร้าวมีน้ำมะนาว เกลือและพริกไทย แวะไปเก็บมะพร้าวข้างๆ ดื่มน้ำมะพร้าวแก้กระหาย กุ้งก็ย่างจนหอมกรุ่นและกรอบนอกนุ่มใน ดูเนื้อกุ้งที่สวยงามนี้สิ ปริมาณโปรตีนมากกว่าเนื้อวัวหลายสิบเท่า ไม่แปลกใจเลยถ้าหัวโล้นข้างบ้านจะน้ำลายไหล ชีวิตแบบเทพเจ้าแบบนี้ทำให้คนอิจฉาได้จริง ฮ่าฮ่า ใหญ่มาก ว้าว แน่นอนว่ามันน่าทึ่งมากอร่อยสุด ฮ่าฮ่า กินเนื้อเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำมะพร้าวอีกสักหน่อย วันดีๆก็ผ่านไปแบบนี้เอง เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเดินเล่นริมชายหาด แล้วเจอต้นไม้แห้งที่มีรูปทรงสวยงาม เหมาะมากสำหรับสร้างที่พักพิง โรเซนจัดการเก็บก้อนหินเล็กๆใต้ต้นไม้ออก แล้วหาไม้จากบริเวณใกล้ๆมาเพิ่มอีกหลายชิ้น เขานำไม้เหล่านั้นมาวางรอบต้นไม้เพื่อสร้างหลังคาทรงกลม ที่นี่จึงกลายเป็นที่พักแห่งที่สองของเขา มีคำกล่าวว่าคนต้องกินข้าวเพื่อมีแรง ไม่กินมื้อเดียวก็รู้สึกหิวแล้ว เขาหยิบไม้ขึ้นมาอันหนึ่งใช้มือและจมูกเหลาให้ปลายแหลม จากนั้นนำไปขัดบนหินให้เรียบ ก็กลายเป็นเครื่องมือสำหรับหาอาหาร ไม่รู้ว่าค้นหาตามชายหาดมานานแค่ไหน โรเซนเห็นปลาหินลายดาวสีน้ำเงินตัวหนึ่งติดอยู่ในแอ่งหิน เมื่อเจอกับอาหารมื้อใหญ่ที่มาให้ถึงที่ จะปล่อยไปได้อย่างไรเขาจึงไล่ต้อนมันจนมุม ถือชมวกแล้วแทงเข้าไปในช่องว่างอย่างแรง ไม่กี่ครั้งก็แทงเข้าไปโดนเหงือกของปลาหินลายดาวสีน้ำเงินตัวนั้น ว้าว ว้าว ดูปลาขวดนั่นสิ โอ้โห ตัวนี้หนักอย่างน้อยสองกิโลครึ่ง พอให้เขากินอิ่มได้เลย โรเซนเองก็ไม่คาดคิดว่าจะจับของดีแบบนี้ได้จากบ่อซอมบี้ ถ้าอยู่ที่ร้านอาหาร อย่างน้อยต้องเสียเงิน เจ็ดถึงแปดร้อย ถึงจะได้กิน เขาแทบรอไม่ไหวที่จะลิ้มรสความอร่อยนี้ ที่ริมทะเลหลังจากทำความสะอาดปลาโดยการผ่าท้อง ก็รีบกลับขึ้นฝั่งเพื่อเก็บฟืน ง่ายๆแค่ใช้หินล้อมเป็นหลุมไฟ หาเศษกิ่งไม้เล็กๆและใบไม้แห้งมากองไว้ข้างในไฟก็ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วโรเซนเริ่มจากหั่นมันฝรั่งวางไว้บนแผ่นหินแล้วใส่ในกองไฟจากนั้นนำปลาหินลันซินเสียบด้วยกิ่งไม้แล้วตั้งย่างเวลาผ่านไปยี่สิบ นาทีอาหารสองจานทั้งเนื้อและผักก็พร้อมทานเนื้อปลาย่างได้ดีภายใต้การปกป้องของหนังปลาเขาบีบน้ำมะนาวลงไปด้านบนโรยเกลือกับพริกไทยดำเพิ่มลงไปลองชิมรสชาติแล้วบอกได้เลยว่ายอดเยี่ยมมากความสดนุ่มมีรสเปรี้ยวเล็กน้อยเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนจนเขากินไม่หยุดเลยทีเดียว อืม กินอิ่มแล้วนอนเฉยๆไม่ดีต่อระบบย่อยอาหารต้องหาอะไรสนุกๆทำฆ่าเวลาดังนั้นโรเซนจึงดำลงไปในทะเลโดยไม่หันกลับมาเพลิดเพลินกับทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์รอบตัวฉันพูดได้แค่ว่ากินไม่หมดกินไม่หมดจริง ฮ่าฮะที่นี่เหมือนสวรรค์ของคนตกปลาเลยสิ่งที่ไม่คาดคิดคือโรเซนไม่ได้จับปลาไปลองชิมแต่กลับหยิบหอยสังใหญ่ติดมือไปแทนแต่ฟ้าฝนไม่เป็นใจพอจุดไฟเสร็จฝนก็ตกลงมาทันทีแต่สิ่งนี้ไม่ได้หยุดความกระตือรือร้นของเขาเลยหลังจากวางหอยสังบนถ่านไฟเขาก็ถือโอกาสนี้ไปอาบน้ำด้วย อ่า หอยสังย่างแค่พอสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรเซนก็เอามันไปที่ชายหาดหลังจากเย็นลงแล้วนำเนื้อออกมาเพราะเนื้อชิ้นใหญ่ขนาดนี้ถ้าไม่หั่นจะใช้เวลานานมากกว่าจะย่างสุกเขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนำกลับไปย่างบนถ่านอีกครั้งพร้อมกับบีบน้ำมะนาวเพิ่มรสชาติเนื้อหอยที่ย่างสุกแล้วมีความเหนียวและเด้งเคี้ยวสนุกคนที่ดูอยากจะคว้ามากินเองกัดเองสักสองสามคำถึงจะดีเจ้านี่ก็ถือว่ามีโชคดีจริงๆซื้อเกาะร้างแบบสุ่มๆกลับมีของอร่อยซ่อนอยู่มากมายโรเซนคิดว่าถ้าพาภรรยามาอยู่ด้วยเขาคงอยู่ได้สิบเดือนโดยไม่ออกไปไหนอย่าถามว่าทำไมถึงสิบ เดือนถามก็เพราะเขาไม่รู้เรื่องการคลอดเช้าวันใหม่เริ่มต้นอีกครั้งเสียงร้องของท้องที่หิวโหยเร่งให้เขารีบออกไปหาอาหารคราวนี้โรเซนตัดสินใจเตรียมอุปกรณ์หยิบปืนจับปลาที่สืบทอดมาสามรุ่นตั้งใจจะจับปลาให้ได้หลายตัวเพื่อเลี้ยงตัวเองแต่ไม่รู้ทำไมใต้ทะเลที่เคยคึกคักเป็นพิเศษวันนี้ดูเงียบเหงาเป็นพิเศษโรเซนว่ายน้ำอยู่นานกว่าจะเจอปลาตัวใหญ่ น้ำหนักแค่นี้ยังไม่พอให้อิ่มครึ่งท้องเขาจึงต้องหาอาหารอื่นเพิ่มไม่นานโรเซนก็เจอปลาอีกตัวที่คิดว่าตัวเองซ่อนดีแล้วเขาจึงเหนี่ยวไกยิงทะลุปลาตัวนั้นทันทีได้ปลาตัวใหญ่ตัวนี้เขาก็สามารถขึ้นฝั่งได้แล้วระหว่างทางกลับไม่รู้ว่าไปเก็บรถคันหนึ่งมาจากไหนอีกในประเทศของเรามักเรียกกันว่านั่งจนพื้นทะลุเป็นแบบที่กินคำเดียวแล้วต้องนั่งยาวสาม ปีเห็นเขาขุดหลุมไฟบนพื้นทรายแล้ววางเปลือกมะพร้าวเรียงกันอย่างเป็นระเบียบสองด้านจากนั้นก็ฟันไม้ที่มีความยาวใกล้เคียงกันหลายท่อน นำไม้เหล่านั้นวางบนเปลือกมะพร้าวทำเป็นตะแกรงย่าง สุดท้ายจัดเรียงปลาสองตัวให้เรียบร้อยโจเจียปาแสดงสายตาโกรธเคืองเล็กน้อยรู้สึกไม่ค่อยพอใจฉันต้องพยายามฉันต้องต่อสู้เพื่อเป็นเจ้าของกิจการใหญ่มีบ้านพักตากอากาศสินทะเลอนาคตต้องสู้ต่อไปรอให้พวกมันสุกก่อนแล้วค่อยใส่หอยมือเสือเข้าไปอีกไม่กี่นาทีก็จะเริ่มงานเลี้ยงโรเซนเอามะพร้าวที่เขาเปิดไว้มากินแก้กระหาย เวลาผ่านไปเร็ว เหมือนเดือนและปีที่ผ่านไป ในพริบตาหอยมือเสือก็สุกแล้ว เมื่อเปิดออกมาด้านในก็เต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นหอม ทำให้คนอดไม่ได้ที่จะน้ำลายไหลเต็มพื้น แค่คำสองคำนี้ ถ้าอยู่ในประเทศเขาคงต้องติดคุกไปหลายปี แต่ที่นี่คือต่างประเทศ โรเซนสามารถสนองความต้องการพูดของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ถามหน่อยว่าอิจฉาไหม กินเยอะแล้วก็จิบน้ำมะพร้าวแก้เลี่ยน ชีวิตที่มีความสุขก็ผ่านไปอีกวัน ทุกมื้อมีแต่ปลาและเนื้อ วิตามินที่ร่างกายได้รับไม่เพียงพอ และถ้ากินมากเกินไปก็อาจเบื่อได้ง่าย โรเซนต้องกินผักบ้างเพื่อรักษาสมดุลของสารอาหาร ไม่รู้ว่าเก็บมาจากไหน แล้วก็เก็บผักป่าจากในป่าอีกสองสามกำมือ ยืมน้ำพุจากภูเขามาหั่นผักป่าใส่ลงไป หาแผ่นดินเรียบๆใกล้ๆเพื่อก่อไฟ ซุปผักป่าก็ถือว่าเตรียมพร้อมแล้ว โรเซนตั้งตารอที่จะกินอาหารเจ เพื่อปรับสมดุลความมันในท้อง แม้จะเป็นซุปใสธรรมดา เขาก็ยังรู้สึกเหมือนได้ทานอาหารระดับห้าดาว อืม สุดยอดเลยดื่มซุปผักป่าแล้วนอนหลับสบาย ชีวิตดีขนาดนี้ให้ภูเขาทองก็ไม่แลก